นี่คือห้องก่อนที่เราจะทำการรีโนเวทนะครับ สีมันลอกนะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ ด้านบนเนี่ยฝ้าเนี่ยนะครับโครงฝ้าเนี่ยตัวตะหุ่นเนี่ยมันกินไม้จนหมดเลยนะครับ อันนี้เราก็ทำการลอกฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดฝ้าใหม่เข้าไปนะครับ ใส่แผ่นฝ้าทาสี
วันนี้เรามาเปลี่ยนนะครับบัวกระเบื้องนะครับ นี่บัวกระเบื้องเก่านะครับ สมัยก่อนเขาจะนิยมปูแบบนี้กันนะครับ แล้วก็ติดคิ้วเป็นคิ้วพลาสติกนะครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนบัวกระเบื้องโดยที่เราไม่ต้องแกะออกนะครับ โดยการติดเป็นวอลเปเปอร์ลายไม้นะครับ อันนี้เราซื้อมาจากร้าน DIY นะครับ เจ้าตัวนี้นะ ประมาณ 69 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละนะครับ 1 ม้วนนะ ก็ห้องนึงเนี่ยประมาณ4คูณ4เมตรเนี่ยเราใช้ประมาณ 2 ม้วนนะครับ นี่คือหน้าตาของมันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอามาตัดแบ่งนะครับ ให้ได้สัดส่วนนะอันนี้เราก็เริ่มติดเป็นลายไม้แล้วเราก็จะประหยัดแล้วก็ save งบไปได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตอนแรกผมก็หาวิธีการติดแล้วมันติดไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะติดให้ดูนะครับว่าเราทำวิธียังไงแล้วมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ วิธีนี้เดี๋ยวไปดูกันเลย วิธีการติดที่ผมทดลองมาแล้ววิธีนี้จะง่ายที่สุดเราทาบหัวนู้นให้ได้นะครับแล้วเราก็จับหัวนี้ให้มันเสมอกับที่เราจะเอานะแล้วก็ต้องยัดแผ่นนี้ไว้นะไม่รูดทีเดียวนะไม่ได้นะแล้วก็ใช้มือแบบอย่างเงี้ยต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับรูดไปทีละเล็กน้อยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเดินออกแล้วก็ใช้บัตรในการรูดมันจะเรียบเสมอนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับเน้นตัวนี้ให้ได้อยู่ระดับที่เราต้องการ แล้วก็รูดไปเรื่อยๆเลยนะ กว้างหน่อยก็ได้อะเราเทียบแล้วก็รูดเนี่ยมันจะเสมอสวยนะครับ แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนบัวกระเบื้องโบราณโบราณธรรมดาให้เป็นบัวลายไม้ได้แล้วนะครับ ในราคาที่เราแบบจับต้องได้ประหยัดมากเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ
กระเบื้องพื้นกระเบื้องเก่าๆลายโบราณโบราณนะครับสำหรับแบบว่าอยากจะรีโนเวทห้องให้มีความมินิมอลนะครับ เป็นลายไม้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พื้นสัมผัสที่นุ่ม มันไม่ได้นุ่มอ่ะมันให้พื้นสัมผัสที่ต่างจากกระเบื้องนะครับ ผมจะบอกเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แรงมาก เพื่อนๆสามารถซื้อไปแล้วก็ไปติดตั้งเองได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งง่ายมากเลยนะครับเขาก็จะมีบอกว่า จำนวนเท่านี้ปูได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเราก็ลองถามผู้ขายได้เลยนะครับเดี๋ยวผมติด
Race, I don't discriminate.
I like a thick girl with a big booty. Small waist in the face, she a cutie. I like skinny girls with them A cups. Long legs with them little bitty butts. Yeah, I like a big girl that can cook.
และแล้วมันก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เหลือซื้อที่นอนมาใส่นะ ตอนนี้มีเด็กมาแอบนอน 2 วันแล้วนะครับ อยากนอนห้องใหม่จัดนะครับ วันนี้ติดแอร์เรียบร้อยนะครับ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว สวยสบายอยู่เย็นมาก ผมไม่อยากกลับห้องตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวผับ